กิจกรรมส่งเสริมลูกรักเป็นนักอ่าน โดยคุณครูสายชั้นอนุบาลสอง โรงเรียนคันนายาว ธารินเจริญสงเคราะห์
หน้าสิบแปด พี่ สะกดว่า พอ อี พี ไม้เอกพี่ ผี สะกดว่า พอ อี พี ไม้โทผี พออีพี พออีพีไม้เอกพี่ พออีพีไม้โทผี พี พี่ ผี ทออีที ทออีทีไม้เอกที่ ทออีทีไม้โทที ที ที่ ที ชออีชี ชออีชีไม้เอกชี ชออีชีไม้โทชี ชี ชี ฉี ซออีซี ซออีซีไม้เอกซี ซออีซีไม้โทสี ซี ซี สี ชอแอแช ชอแอแชไม้เอกแช่ ชอแอแชไม้โทแช แช แช่ แช ยอแอเย ยอแอเยไม้เอกแย่ ยอแอเยไม้โทแย เย เย่ เย พอแอแพ พอแอแพไม้เอกแพ พอแอแพไม้โทแพ แพ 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 มอแอเม มอแอเมไม้เอกแม่ มอแอเมไม้โทเม เม แม่ เม
เด็กดีของคุณครู ฝึกอ่านเสร็จแล้วส่งผลงานมาให้คุณครูชื่นชมด้วยนะคะ